กลุ่มนี้นะคะเป็นแหนบของรถตุ๊กตุ๊กสามล้อรถกระป๋อนะคะ เป็นแหนบเก่าญี่ปุ่นแหนบมือสองนะคะสำหรับแหนบเก่าญี่ปุ่นค่ะ เราจะมีทั้งแบบ สาม ชั้นแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ แล้วก็แบบ สี่ ชั้นแบบนู้นนะคะ ก็คือจะมี สี่ แผ่นนะคะสำหรับแหนบแบบนี้นะคะ หน้ากว้างของแหนบค่ะ จะกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วค่ะ แล้วก็ความยาวนะคะ เมื่อวัดจากกึ่งกลางหูแหนบด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะ จะยาวอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะสำหรับแหนบแบบนี้ค่ะ เราก็จะใช้ในรถตุ๊กๆสามล้อ รถกระป๋อนำไปใส่ในรถเทรลเลอร์ หรือว่ารถสามล้อเพื่อการเกษตรนะคะ นอกจากตัวชุดแหนบแล้วนะคะ ทางร้านก็ยังมีส่วนควบอื่นๆ จัดให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ทั้งตัวตุ๊กตาหน้าตุ๊กตาหลัง ตัวตรงเตงสาแหรกแป้นรัดแหนบนะคะ ลูกยางหูแหนบทางร้านสามารถจัดเซตไปให้ลูกค้าได้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถนำไปประกอบติดตั้งกับโครงคัสซีได้นะคะ แหนบใหม่ก็มีเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นแหนบใหม่นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ ห้า ชั้น หก ชั้น แล้วก็ เจ็ด ชั้นนะคะ ลูกค้าต้องการใช้งานแบบไหนนะคะ สามารถแจ้งทางร้านได้เลยนะคะ